เคยสังเกตไหมครับว่าใต้เมาส์ของเราจะมีพลาสติกสีดำสีขาว ติดอยู่เต็มไปหมดมันคืออะไร มีไว้ทำไม เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังครับ อย่างที่พูดไปตอนเปิดคลิปนะครับว่าพลาสติกที่ติดอยู่ใต้เมาส์ของเราหลายจุดนั้นคืออะไร มันคือเมาส์ฟีทนั่นเองครับ ก็คือจะเป็นตัวรองเมาส์ของเราเพื่อให้มีจุดที่เมาส์ของเรานั้นสัมผัสกับแผ่นรองเมาส์น้อยลง ลดแรงเสียดทาน เพิ่มการควบคุมและความเร็วของเมาส์ครับ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มใช้เมาส์มาก็เปลี่ยนเมาส์ไปหลายรุ่นเลยทีเดียวครับ สาเหตุหนึ่งมาจากการที่ใช้เมาส์แล้วมันไม่เข้ามือ เมาส์ฝืดๆอีก จนตอนที่เริ่มศึกษามากขึ้นเรารู้ว่าเจ้าฟีทเมาส์มีหลายแบบมาก วัสดุที่แตกต่างกันก็ใช้ feeling ในการใช้งานที่ต่างกันพอสมควรเลย วันนี้ผมขอยกแบบที่ผมเคยใช้ และมีประสบการณ์มาว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยจะมี สอง แบบก็คือ หนึ่ง พี ที เอฟ อี เป็นเมาส์ฟีทที่ได้รับความนิยมมากในเมาส์ gaming ชั้นนำเพราะให้ feeling ที่ดี ลื่น และควบคุมง่าย สอง Aluminosilicate Glass เป็นเมาส์ฟีทแบบกระจกที่จะช่วยให้การทำงานลื่นมากกว่าเดิม ควบคุมได้ดีกว่าเดิม เรียกว่าตามมือมากขึ้นนั่นเองครับ แรงเสียดทานต่ำลงอย่างชัดเจน ถ้าถามว่าแล้วแบบไหนดีกว่า ผมต้องบอกว่าไม่มีอะไรดีไปกว่ากันเลยครับ เพราะแต่ละคนก็ชอบ feeling ที่ไม่เหมือนกัน แต่จากที่ผมเปลี่ยนมาใช้เมาส์ฟีทแบบกระจกต้องบอกเลยว่ามันคุมง่ายขึ้นเยอะ โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบให้เมาส์ตามมือและเบาที่สุด เมาส์ฟีทกระจกเลยตอบโจทย์ผมตรงนี้ครับ คือถ้าจะเห็นภาพตอนผมใช้แบบ พี ที เอฟ อี ผมจะใช้ พันหกร้อย dpi แต่พอเปลี่ยนมาใช้แบบกระจกก็จะลดเหลือ พัน dpi ทำให้ผมมีพื้นที่ในการเลื่อนเมาส์มากขึ้น และละเอียดมากขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่เรารู้ข้อดีข้อเสียกันไปแล้ว มาดูสาเหตุที่ว่าทำไมเมาส์ของเราเริ่มฝืดขึ้นเรื่อยๆ คือบางทีเราอาจจะใช้เมาส์บนพื้นที่ขรุขระทำให้เมาส์ฟีทของเราสึก พอสึกแล้วเราฝืนใช้ต่อโดยไม่หาเมาส์ฟีทอันใหม่มาเปลี่ยน ก็จะทำให้มันเริ่มกินส่วนอื่นของเมาส์ทำให้เสียหายมากขึ้นด้วยนั่นเองครับสำหรับวิธีการ save เมาส์ฟีทของเราให้อยู่นานขึ้นก็ง่ายๆเลยครับคือการหาแผ่นรองเมาส์มาใช้งานนั่นเองสำหรับวันนี้มีเรื่องมาแชร์ให้ฟังเท่านี้ ถ้าใครที่รักเมาส์ของตัวเองก็อย่าลืมหาแผ่นรองเมาส์มาใช้กันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ